กับตัวอีนาย จังหวัดเชียงรายบ้านเฮามีหลายที่เป็นเครือข่ายจะโด่งดังก้าวหน้าเปิ้นเรียกกันว่าเครือข่ายคุณธรรมเนอะพี่นา
ก็มาอาหาลัยเทคโนเชียงไฮ้ ได้มาร่วมเครือข่ายเพื่อล้านนาเมืองพานเจ้า
อ๋อเทคโนเมืองพานนี่เนาะ
ก็กลุ่มอาจารย์ลายไฟนั่นเล่ายังจำหน้ากันเจ้าด็อกเตอร์น้อยนาด็อกเตอร์สมัยพร ท่านพิสันจันศิลท่านก็ท้อบังฮือมองพักตึงผู้ครองคุณนายตายว่ากัน ฟังพอ เบนพอ เบนคุณงาม โอละนอละนางเอ๋ย ขอบคุณนานาเจ้า สิบนิ้วนำนกขอเคารพ กราบกัน ด้านวัฒนธรรมท่านพิสันจันศิลโดยเจ้า เทคโนโลนาเมืองพานโดยเจ้า หนุ่มเท่ามาร่วมกันนอ สว่าลายเครือข่ายลายองค์กรนี่น้อง แถวก็ทมทีมของน้องนิ่มจีรวรรณโดยเจ้า ขอบคุณงามงามทุกเครือข่ายโดยเจ้า ก่อนและนายเอ๋ย ขอบคุณเสียงตบมือนะนะ จะได้โซตู้ท้ายไปหน่อยน้องได้โซท่านนายกกับท่านรองผู้ว่าสักกรรมจ้ะขอบคุณท่านวทพิสันจันศิลป์และคุณนายตายจ้ะดรสมัยพรนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะขอบคุณ ตัง คณะทำงานของ วัฒนธรรมนะจ๊ะแล้วก็ตัง เทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาเจ้าขอบคุณนานานะเจ้าจำกันได้เนาะนางเล็กเก็บเจ้าหับใจตลอดเจ้า เจ้าแล้วก็ขอบคุณพ่อครูสุขันแก้วศรีเนี่ยเจ้าความตื่นเมตตะวันฉายนะเจ้าแล้วก็ทีมงานทุกท่านทุกชิ้นด้วยนะเจ้าขอบคุณอาจารย์น้อยนาเจ้าขอบคุณตังอไม่เจอ <laughs> เจ้าขอบคุณทุกท่านเจ้า ครูบาอาจารย์กำหนุนเน้อดนตรีทุกชิ้นเจ้าขอบคุณเจ้า
ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับการขับซอพื้นเมืองนะคะโดยแม่ครูคำแสนแก้วสืบค่ะท่านมาจากสมาคมศิลปินปี่ซอล้านนานะคะเป็นการขับซอพื้นเมืองนะคะวันนี้เชิญ ชวนน้องมาด้วยใช่ไหมคะ
เจ้า
หลานนะคะเอามาเอามาซอด้วยนะคะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ลูกศิษย์นะคะ
ลูกศิษย์เปิ่นเป็นครูแล้ว
มีการถ่ายทอดนะคะค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีไหว้ครูของชมรมดนตรีพื้นเมืองวันวานเชียงรายนะคะเพราะนั้น สำหรับกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นฐานการเรียนรู้ไหว้ครูนะคะซึ่งซึ่งสื่อคุณธรรมทางด้านกตัญญูนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวขอใช้เวลาตรงนี้เตรียมจัดพื้นที่สถานที่สักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าสำหรับเครื่องไหว้นะคะเราได้จัดครบชุดแล้วนะคะ ค่ะ เราได้จัดไว้ครบชุดครบครันแล้วนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากพ่อหนานของจังหวัดเชียงรายนะคะพ่อหนาน นิพนธ์นะคะพ่อหนานนิพนธ์นะคะจะมาเป็น พิธีกรเป็นปู่จานนะคะเป็นปู่จานให้กับพิธีไหว้ครูนะคะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางชมรมดนตรีพื้นเมืองนะคะ นั่ง เดี๋ยวขอปรับขอใช้เวลาตรงนี้ปรับพื้นที่แป๊บเดียวค่ะ